สวัสดีครับ ผม Koy Karen นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเพลงที่ 2 ของผือไก่ นั่นก็คือเพลงผิดไหม เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบผือไก่เป็นพี่น้องกะเหรี่ยงมาจากฝั่งเมียนมา แล้วก็ได้มาแต่งแล้วก็ร้องเพลงไทยได้เพราะมาก ซึ่งเพลงที่แล้วก็เป็นเพลงแค่ได้รักก็พอ วันนี้ผมจะมารีแอคเพลงผิดไหม ซึ่งคนที่ส่งมาให้ผมนะครับ บอกว่า เพลงนี้ซึ้งมาก เวลาฟังลองหลับตาฟังแล้วความเจ็บปวดต่างๆ มันจะขุดออกมาเอง ลองไปฟังพร้อมกันนะครับ3 ปีต่อมา เพลง 3 ปีที่แล้วก็เพลงแค่ได้รักก็พอ
ယပီယ ရှင် မဘာရှောင်းအေယပီယရှင်မဘာတတောင်းလာနော်ဗီမာစီယယေအဲဘာနနော်
อย่าเอบาทเลยนะ ดนตรีคล้ายๆกับเพลงไทยยุค 90 นะครับ
รู้ ว่ามันจบแล้ว ฉันรู้ ฉันควรตัดใจ
ขึ้นมาก็โดนใจมากเลยครับ
รู้เธอมีเขาในหัวใจ ส่วนฉันคนนี้ ต้องไกลไปส่วนเกิน ของเธอ ไม่รู้ ฉันควรจะต้องทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เธอเดินจากชีวิตฉัน นี้ไป ผิดไหม ที่ฉันยังรักยังลืมเธอไม่ได้ เธอคงไม่รู้ว่ามันทรมานแค่ไหน
ท่อนฮุกมาแล้วนะครับ
ผิดไหมที่ฉันยังตัดใจไม่ได้ ฉันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไปวันนี้ ฉันยังไม่ชินกับการโดยที่ฉันนั้นไม่มีเธอได้โปรดอย่าทิ้งฉัน ไม่โปรดที่เธอหาหลัง เพราะใจเอารักความจริงนี้ไม่ได้ ความอ่อนแอนี้เมื่อไรมันจะห ไป รู้เธอรู้ว่าเขานั้นมีคนใหม่ ยังจะรอ ความหวังที่มันไร้ ความหมาย ใจดวงนี้ไม่ยอมจะเสียเธอไป มันไม่ง่ายที่จะลบ ภาพเธอในหัวใจ สุดท้ายฉันรู้ว่าเธอจะทิ้งฉันไป
ก็ใครที่เคยอกหัก ฟังเพลงนี้ก็ขูดความเจ็บปวดออกมาฟังนะครับ แล้วคุณจะฟินกับเพลงนี้นะครับ
รู้ ว่าเธอมีเขา ฉันรู้ ว่าเธอหมดใจ รู้เธอไม่เคยแค่หัวใจ ของฉันดวงนี้ ที่ยอมให้เธอทำไร ไม่รู้ ฉันควรจะต้องทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เธอเดินจากชีวิตฉัน นี้ไป
MV ก็เป็น MV ที่แบบ
ผิดไหม ที่ฉันยังรักยังลืมเธอไม่ได้
เข้ากับเพลงแล้วก็เข้ากับ feeling ของเพลงมาก
เธอคงไม่รู้ว่ามันทรมานแค่ไหน
ท่อนฮุกอีกแล้วนะครับฟัง
ผิดไหมที่ฉันยังตัดใจไม่ได้ ฉันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไปวันนี้ ฉันยังไม่ชินกับการโดยที่ฉันนั้นไม่มีเธอได้โปรดอย่าทิ้งฉัน ไม่โกรธที่เธอหาหลัง เพราะใจเอารักความจริงนี้ไม่ได้ ความอ่อนแอนี้เมื่อไรมันจะหายไป รู้เธอรู้ว่าเขานั้นมีคนใหม่ ยังจะรอ ความหวังที่มันไร้ ความหมาย ใจดวงนี้ไม่ยอมจะเสียเธอไป
ซึ้งมาก
มันไม่ง่ายที่จะ
เป็นเพลงที่
ลบ
เนื้อหาดี
ภาพเธอในหัวใจ
สำหรับคนที่ เคยเจ็บปวดนะครับ
สุดท้ายฉันรู้ว่าเธอ ทิ้งฉันไป
ใครที่ เคยอกหักหรือว่าโดนทิ้ง หรือว่าผิดหวังในความรัก ฟังเพลงนี้แล้วก็ขูดความเจ็บปวดออกมา แล้วคุณจะเข้าถึงเพลงนี้มาก
ฉันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไปวันนี้ ฉันยังไม่ชินกับการโดยที่ฉันนั้นไม่มีเธอได้โปรดอย่าทิ้งฉัน
นักแสดง MV ก็โอ้โห
ไม่โปรดที่เธอหาหลัง เพราะใจยอมรับความจริงนี้ไม่ได้ ความอ่อนแอนี้
คือทั้งตัวผือไก่เองแล้วก็นางเอก
เมื่อไรมันจะหายไป
ฉากเมื่อกี้นะครับ
รู้เธอรู้ว่าเขานั้น
ก็เข้าถึงบท แสดง
มีคนใหม่
ดึงความรู้สึกออกมาทางสีหน้าได้ดีมาก
ฉันจะ รอ ความหวังที่มันไร้ ความหมาย ใจดวงนี้ไม่ยอมจะเสียเธอไป มันไม่ง่ายที่จะลบ ภาพเธอในหัวใจ สุดท้ายฉันรู้ว่าเธอจะทิ้งฉันไป สุดท้ายฉันรู้ว่าเธอจะทิ้งฉัน
ทิ้งฉัน
ไป
ขอโทษที่ลืมเธอไม่ได้ I'm sorry I cannot forget you ก็ ใครที่ สำหรับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้แพ้มาตลอดนะครับ แล้วก็ ถูกทิ้ง อกหัก หรือว่าตั้งความหวังไว้กับความรักเยอะสุดท้ายก็ผิดหวัง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ฟังเพลงนี้แล้วอิน งั้นก็ ฝากติดตามผลงานของผือไก่ ซึ่งในช่องนี้นะครับก็คือจะเป็น PM Music Studio ซึ่งมีทั้งผลงานเพลงไทยเพลงกะเหรี่ยง แล้วก็มี ผลงานเพลงเยอะแยะที่น่าฟังซึ่งเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่ ฟังแล้ว ถือว่าผือไก่เป็นนักร้องที่เก่งแล้วก็มีคุณภาพมากนะครับ ขอบคุณครับผม